สำหรับเคสนี้นะคะ ลูกค้าซื้อในนามบริษัท บริษัทไม่เคยมีเครดิตเลย เพิ่งจะมีเครดิตครั้งแรกก็คือคันนี้ค่ะ บอกว่าประทับใจที่สุดก็คืออนุมัติไวมากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ส่งรถตู้เย็นที่บริษัท MJP Food นะคะ ที่สมุทรปราการนะคะ เป็นบริษัททำขนมส่งออกค่ะ แล้วก็นำเข้า เคสนี้บริษัทเป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็ยังสามารถซื้อรถได้นะคะ ทั้งๆที่ปกตินะคะ ถ้าเป็นเคสบริษัทนะคะ ต้องมีกรรมการเป็นคนไทยนะคะ แต่เคสนี้บอกได้เลยว่าเต๋าจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าเคสแรกบอกประทับใจมากๆเลย แล้วก็ที่บอกว่าประทับใจที่สุดก็คืออนุมัติไวมากนะคะ เซ็นเมื่อวานซืนแล้วก็อีกวันหนึ่งรู้ผลเลยค่ะ แล้วก็ซื้อรถตู้เย็นที่ได้มาตรฐานด้วย จากโชว์รูมของเรานี่ รถสวยภายในใหม่ พัดลม 3 ตัว โอ้โห ออกรถง่ายได้รถไวอนุมัติเร็วที่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้น 081-1550400 ใครหารถใช้รีบมาเลยค่ะ